ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่ง นะสำหรับวันนี้ก็ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับเพราะผมพูดเบา วันนี้ก็จะทำเหมือนเดิมนะครับสิบนาที กับเมนูต้มแตงนะ เนื่องด้วยเมื่อวานมีคนมาถามถึงกันเยอะนะว่าวันนี้ไม่มีเหรออะไรเงี้ยก็เลย วันนี้ก็เลยจะทำให้นะครับเป็นต้มแตงเป็นสูตรสูตรลดความอ้วนในตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง นะครับ อันแรกเลยไปเอาหมูมาก่อนนะ วันนี้ผมไม่ได้แนะนำให้ใส่น้ำก่อนนะครับ เพราะหมูผมอยู่ตู้เย็นนะแข็งนิดนึง นะครับหมู หมูช่องฟิส มันก็จะลำบากลำบากหน่อย นะแต่ไม่เป็นไรนะครับทำได้ไม่ยากของไม่ยากเล่นไม่ยาก ค่อยๆถือไปนะครับให้มันออกมา มันไม่แข็งทั้งหมดครับเอาออกมาแช่น้ำแป๊บหนึ่งนะแล้วเราก็ เอาตรงอ่อนๆมันก่อน ได้แค่ไหนก็เอาเท่านั้นนะครับ นาทีกว่าไม่ได้สับหมูเลย พูดเยอะไปหน่อยนะ เอาละหมู แค่นี้พออย่ากินเยอะหมูอ้วน สับดิครับรออะไร เอาไปสามบานแปดบาน โอเคนี้ดังดังคนอื่นเขา กระเทียมนะครับกระเทียม ใส่ไปทั้งเปลือกก็ได้ไม่ฟองไม่ต้องเอา มันจะหัวเล็กหัวใหญ่ก็ ไม่มีประเด็นอะไร ใส่ไปเลย น้ำใส่หม้อกันกันเหนียว นะครับ สับหมูใส่ก็ได้ใส่เลย เกลือ ฝา สับหมูต่อ เออปรุงรสหมูนิดนึงน้ำปลาพรมๆนะหัวใจของต้มจืด ต้มต้องจืด องค์ประกอบที่อยู่ในต้มต้องไม่จืดนะครับ เรากินแล้วมันก็จะซดน้ำพอดี ปลา ปลาไม่ค่อยได้ใช้ เอาละเสร็จกับหมูสับ หมูสับพักไว้พักไว้พักไว้ พักไว้น้ำ อ่ะน้ำยังไม่เดือดน้ำยังไม่เดือดเรามาลดความอ้วนกันได้แล้วเอา กดเลย นะครับ หลัง indoor เนี่ยเทนเมดเนี่ยสาดเลยปางไปลุย จับเร็วหน่อย อืม มันลดความอ้วนกัน เมนูลดความอ้วน ทำไปวิ่งไป ใครวิ่งไม่ไหวก็อาจจะเป็นแกว่งแขน นะเป็นแกว่งแขนเป็น บิดลำตัว อะไรเงี้ยใครที่แบบ ปวดเข่าก็หันบิดไปบิดมาเอ็นตัวข้างๆหรืออะไรก็ก็ว่าไปนะครับ อยู่เฉยผมวิ่งได้วิ่งต่อ รองเท้าเบาๆเราไม่ได้ใส่รองเท้านะครับอย่าลงแรงนะลงเบาๆนะดึงเข่าเอาก็ได้ถ้าไม่เหนื่อยดึงเข่าขึ้นมานะครับ น้ำเป็นไงน้ำเป็นไงโอ้โหยังเลยน้ำวิ่งต่อ ใครจะอบไอ้น้ำก็ได้นะเปิดหม้อเนี่ยเปิดหม้อวิ่ง อ่ะมันก็เดือดช้าหน่อย นะ อันนี้ก็ห้านาที น่าจะได้พอดีพอดีสิบนาทีนะเราอาจจะได้วิ่งสักกิโลกว่า กว่ากิโล ถ้าอยากเหนื่อยมากก็แกว่งแขนเยอะๆว่าที่มันไม่มีละ เนาะไปไหนมันก็ไม่ได้อยู่ในบ้านก็ทำไป นะครับ เอาละเอา โอเคน้ำเดือด น้ำเดือดหมูลงครับ ทำเป็นก้อนก้อนๆนะปั้นกลมๆหล่อๆ ครับคนกินเขาก็จะอร่อยขึ้น แต่ผมก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ผมก็ฉีกๆใส่ไป นะเพราะว่าบางอันมันก็หั่นไม่ขาด ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค นะครับ ปิดฝาหม้อรอมันเดือด นะล้างมือหน่อย ครับ มาหัวใจต่อไป ปอกแตงนะวันนี้ทำต้มแตง นะครับ มีอะไรยาก ทำแบบคนรวยคั่วนิดๆหน่อยๆทิ้งๆไป ปอกนะครับ มีดมีดเล็กสุดในบ้านละ มันก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ ไม่ใช่ประเด็นนะครับ เดิมทีว่าจะไม่ปอกเดี๋ยวก็ว่าไม่มีวัฒนธรรม สักหน่อย อย่าเร่ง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  อย่างเงี้ยลึกละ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  โอเคพอทน นะครับ เป็นไงบ้าง ได้อยู่ได้อยู่ แตงนะครับ ที่การหั่นแตงมันง่ายไม่เหมือนมะระเหมือนอะไรไม่ต้องกลัวขมไม่ต้องอะไรนะ หั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ บางคนเขาก็มากินเม็ดในกันนะ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยมี ความใส่ใจเท่าไหร่นะ แต่รับรองรับรองอร่อยรับรองอร่อย อร่อยแน่นอนนะครับหลายคนทานมาแล้ว มันทำแค่นี้ทำไม่เผื่อใครทำมันลูกเดียวนี่แหละ กินคนเดียวทำทีละมื้อ นะครับทำทีละมื้อทำทีละน้อยอย่าทำเยอะ นะ ทำเยอะเหลือแช่ตู้เย็นเป็นของค้างคืนค้างวันไม่ดี ไม่ควรรับประทานอีกนะครับอ่ะใส่แตงไปแล้วทำให้น้ำเริ่มเย็น นะเราก็วิ่งต่อมาลุย โอ้ลืม ลืมลืม ลืมอะไรนึกอะไรได้ใส่รากผักชี ปกติอะผมไม่ค่อยใส่นะครับพวกผักชีพวกอะไรเนี่ยเพราะว่ามันเป็นของที่เก็บในตู้เย็นได้ไม่นาน นะก็จะหลงลืมลืมไปบ้าง นะครับ เหลือเก้านาทีโอ้โหเฮ้ย มานะครับ อ่า ถึงเวลาของพระเอกแล้ว ของที่กินโดย ต้มจืดนะต้มจืดหัวใจต้มจืดอีกหัวใจหนึ่งก็คือ ต้องมีกลิ่นนะกลิ่นรสที่ดีนะครับ ซอยไปนะถ้าใครไม่ชอบซอยก็หั่นท่อนก็ได้นะครับถ้า ใจร้อนนะ นี่ เอาละ โยนลงไป นะครับ ปัง จบ นะปิดแก๊สนะครับเดี๋ยวมันไปสุกต่อในหม้อเองเพราะน้ำมันเดือดแล้ว นะเดี๋ยวเราก็วิ่งให้ครบกิโลสักนิดหนึ่งเนาะครับ